ดูด่วนด่วน บีจีได้เจริญศักดิ์เอกนิษฐ์กลับมาลุยไทยลีกเกมรุกน่าดูขึ้นขณะที่บุรีรัมย์เตรียมปล่อยกองหน้าดังออกจากทีมปิดท้ายที่เมืองทองต่อสัญญาทริสตองโดเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาแนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้อัปเดตกันด่วนๆเลยนะครับเรื่องราวของการโยกย้ายในศึกฟุตบอลไทยลีก ล่าสุดก็มีข่าวใหญ่ของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดมาฝากกันก่อนหน้านี้เนี่ยเพิ่งดึงเอกนิษฐ์ปัญญากลับมาจากเอฮิเมะ FC นะครับหลังจากเจ้าบุ๊กไปอยู่ที่เอฮิเมะเนี่ยโอกาสลงสนามน้อยมากบวกกับมีอาการบาดเจ็บอยู่ตลอด ทำให้เจ้าตัวเนี่ยต้องกลับมาที่เมืองไทยแหละถูกแล้วนะครับกลับมาเรียกความมั่นใจกลับมาหาโอกาสลงสนามซึ่งผมคิดว่าประสบการณ์ของเอกนิษฐ์ปัญญาที่ได้กับอุระวะแล้วก็เอฮิเมะตลอด 2-3 ฤดูกาลหลังสุดเนี่ย เขาก็ต้องเอามาใช้และโชว์ว่าการไปเจลีกมาเนี่ยเขาได้อะไรมาบ้างแฟน บีจี ก็รอดูฟอร์มของเอกนิษฐ์ในทีมได้เลยนะครับผมว่าเอกนิษฐ์จะเข้ามาเติมเต็มในส่วนเกมรุกแดนบนเข้ามาประสานงานกับชนาธิปได้น่าสนใจแต่ต้องมีโอกาสลงสนามรวมถึง ต้องรักษาอาการบาดเจ็บให้หายขาดนะครับ อันนี้เป็นเอกนิษฐ์และอีกหนึ่งคนที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะได้อยู่กับทีมต่อนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยก็ชัดเจนแล้วนะครับ บีจี ประกาศดึงเจริญศักดิ์กลับมาลุยไทยลีกในฤดูกาลใหม่นะครับคือเจริญศักดิ์เนี่ยย้ายไปอยู่เซเรโซโอซาก้าในฤดูกาลนี้นะครับปรากฏว่าในฟุตบอลเจลีกเนี่ยโอกาสลงสนามเนี่ยยังไม่มีนะครับได้ลงเล่นในฟุตบอลถ้วย ฟุตบอลลูวานครับซึ่งทำไป1ประตูกับอีก1แอสซิสต์ตอนแรกมีข่าวว่าจะได้ อยู่จนจบฤดูกาลแต่อย่างที่ทราบในช่วงหลังนะครับเจริญศักดิ์ก็ยังไม่สามารถเบียดแย่งตำแหน่งยังไม่สามารถขึ้นมาในทีมชุดลุ้นลงสนามได้ แทบจะไม่มีชื่อเลยนะครับในฟุตบอลเจลีก ทำให้ บีจี เนี่ยตัดสินใจดึงเจริญศักดิ์กลับมาหลังจากไม่ได้ต่อสัญญายืมตัวกับเซเรโซโอซาก้าซึ่งผมก็มองว่า ไม่มีต้องเสียใจครับนี่คือความฝันของเจริญศักดิ์ไปมีแต่ได้แต่ได้หลังจากนี้ก็เอาประสบการณ์จากเจลีกมาโชว์ฟอร์มในไทยลีกมาช่วย บีจี ปทุมนะครับซึ่งเจริญศักดิ์ก็เปิดใจก็บอกว่าขอบคุณและดีใจมากๆตั้งแต่วันแรกที่ได้เข้ามาที่สโมสรเซเรโซโอซาก้าเป็นครั้งแรกที่ได้มาเล่นต่างประเทศและคิดว่าน่าจะเป็นลีกที่ดีที่สุดในเอเชียทุกคนให้การต้อนรับและเอ็นดูเขาตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาจนถึงวันสุดท้ายที่ได้อยู่กับทีม อยากจะบอกให้ทุกคนได้รู้ว่าได้อะไรมากมายจากเพื่อนร่วมทีมทั้งการใช้ชีวิตใหม่ๆระบบฟุตบอลใหม่ๆรวมถึงวัฒนธรรมที่นี่สำหรับเขามีแต่ได้กับได้ได้เห็นโลกฟุตบอลที่ได้พัฒนาในทุกๆด้านดีใจที่ได้มายืนดูด้วยตาตัวเองที่จุดนี้ ขอบคุณทีมงานสตาฟโค้ชและเพื่อนร่วมทีมและอยากจะขอบคุณแฟนบอลเซเรโซด้วยพวกคุณเชียร์สุดยอดดีใจมากๆที่ได้เข้ามาเป็นครอบครัวเซเรโซแล้วพบกันใหม่ขอบคุณมากอันนี้เป็นคำเปิดใจของเจริญศักดิ์วงกรนะครับก็ กลับมาอยู่กับ BG โชว์ฟอร์มออกมาให้ดีที่สุดครับสำหรับเจริญศักดิ์ไม่มีอะไรต้องเสียใจ ไปทำเต็มที่แล้วในเมื่อมันไม่ใช่ที่ของเท่เจริญศักดิ์วงกรกลับมาอยู่ที่ที่ น่าจะใช่ของเจริญศักดิ์แหละที่ BG ในฤดูกาลนี้ก็น่าติดตามแล้วกันซึ่งการที่เจริญศักดิ์กับเอกนิษฐ์กลับมาเนี่ยทำให้เกมรุกของ BG น่าสนใจมากขึ้นในมุมมองผมนะโดยเฉพาะ ริมเส้นของเจริญศักดิ์ก็จะมาเติมเต็มปีกขวาและเป็นเวอร์ชั่นเจลีก ดูว่าเจริญศักดิ์เนี่ยจะยกระดับตัวเองได้ดีแค่ไหนเช่นเดียวกับเอกนิษฐ์ปัญญาชนาธิปก็จะมีเพื่อนมาเล่นร่วมกันแล้ว และบวกกับตัวรุกคนอื่นอย่างมีโดอี มีรานิวซานตาน่า มีสารัชอยู่เย็น มีฟอร์นาซาลี เกมรุกมีตัวเลือกเยอะขึ้นมากๆเลยสำหรับ BG ปทุมแฟน BG ก็น่าจะ ให้กำลังใจทีมเยอะๆในปีนี้นะอาจจะเสริมตัวไม่ได้หวือหวาแต่ตัวที่ BG มีอยู่เนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วอยู่ที่โค้ชบอยสุประชัยคมศิลป์น่ะจะปรุงแต่งยังไงให้กลมกล่อมซึ่งช่วงเวลา pre-season เนี่ย ต้องซ้อมให้หนัก ทำทีมเวิร์คให้ดี ถ้า BG ทำได้ เลิกจงกรมเล่นฟุตบอลที่แบบ entertain เล่นสนุก ผมว่า BG ก็น่าติดตามนะครับก็รอดูได้เอกนิษฐ์ได้เจริญศักดิ์กลับมา มี ทรัพยากรครบและอยู่ที่โค้ชว่าจะปรุงแต่งได้ดีแค่ไหนนะครับส่วนเอกนิษฐ์กับเจริญศักดิ์ก็กลับมาสู้เต็มที่นะครับที่ผ่านมาก็ ไปได้เห็นฟุตบอลอะไรใหม่ๆได้เห็นฟุตบอลที่เขาพัฒนาแล้ว เชื่อว่าเขาคงได้ประโยชน์กลับมาพัฒนาตัวเองนะครับ นี่เป็นเรื่องราวของ BG จากนั้นไปดูเรื่องราวของบุรีรัมย์กันหน่อยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยล่าสุดนะครับมีข่าวว่ากำลังจะเสียกองหน้าอย่างมาตินโบอาเกียนะครับกองหน้าชาวอิตาลีกาน่าที่มาอยู่กับทีมในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับลงไป 28 นัดยิง 12 ประตูและ3 แอสซิสต์ เพราะมีส่วนสำคัญช่วยพาบุรีรัมย์คว้า 4 แชมป์ ซึ่งโบอาเกียเนี่ย หมดสัญญากับบุรีรัมย์นะครับกำลังจะย้ายไปเล่นกับทีมเอสเปรานเดอตูนิสจำได้ไหมทีมนี้คือทีมจากลีกตูนิเซีย ซึ่ง เอสเปรานเดอตูนิสเนี่ยเพิ่งผ่านการเล่นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกมานะครับอยู่กลุ่มเดียวกับฟลาเมงโกเชลซีแล้วก็ LAFC ผมได้มีโอกาสพากย์ด้วย โบเกียก็จะย้ายไปเล่นในลีกตูนิเซียเป็นทีมใหญ่เลยนะเอสเปรานเดอตูนิสส่วนแฟนบุรีรัมย์ไม่น่าจะเสียดายหรอกเพราะว่านี่คือนักเตะที่แฟนบุรีรัมย์ เรียกได้ว่าลงทีไรเนี่ยมักจะถูกบ่นตลอดนะสำหรับโบอาเกียเพราะว่า คุณภาพเนี่ยต่างกับพวกบิสโซลี่คริสพิมแล้วก็มักจะมีลูกที่พลาดอยู่บ่อยๆ แต่ผมก็มองว่าช่วงที่ผ่านมาก็ช่วยบุรีรัมย์ได้เยอะโดยเฉพาะลูกกลางอากาศนะครับแต่บุรีรัมย์เขาไปเสริมตัวมาใหม่ที่เป็นจากยุโรป โบอาเกียก็ต้องไปนะครับก็เดี๋ยวรอดูฟอร์มโบอาเกียกับเอสเปรานเดตูนิสว่าจะเป็นยังไงแฟนบุรีรัมย์ก็น่าจะอวยพรโบอาเกียให้ประสบความสำเร็จในเส้นทางข้างหน้าเพราะครั้งหนึ่งเขาก็เคยช่วยและสร้างประโยชน์ให้กับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ แฟนบุรีรัมย์ก็อวยพรโบอาเกียกันได้จากนั้นไปดูเมืองทองกันหน่อยโอ้โหหลังจากเปลี่ยนโค้ชปุ๊บทิสตองโดเนี่ยอนาคตกลับมาสดใสในทีมเมืองทองเลยนะครับคาดว่าน่าจะได้รับปลอกแขนเป็นกัปตันทีมด้วยและที่สำคัญนะครับล่าสุดเนี่ยทิสตองโดขยายสัญญา กับทีมเมืองทองออกไปอีก2ปีนะครับเท่ากับว่ารวมฤดูกาลนี้เนี่ยทิสตองโดเนี่ยมีสัญญาอยู่กับทีมถึง3ปีแล้วก็จะอยู่กันยาวๆนะครับ ก็มีโอกาสที่จะแขวนสตั๊ดที่เมืองทองได้เลยนะสำหรับทิสตองโดนะครับก็ สถิติลงเล่นทุกรายการ172เกมยิงไป15แล้วก็ทำไป35แอสซิสต์ก็ยังเป็นขุมกำลังสำคัญของเมืองทองนะแล้วยิ่งโค้ชอ้นมาเนี่ยผมอาจจะมองว่าทิสตองโด อาจจะดีขึ้นกว่ายุคของจีโน่และเตลี่ก็เป็นไปได้ผมว่าโอเคเลยกับการขยายสัญญาของทิสตองโดทีมต้องมีตัวเก่าๆต้องมีเนี่ยแบบเนี้ยประคองด้วยสำหรับเมืองทองก็เป็นดีลที่ win-win สำหรับทั้งสองฝ่ายนะครับก็จะได้เห็นฟอร์มของทิสตองโดแบบเต็มๆในไทยลีกฤดูกาลนี้กับทัพกิเลนผยองนะครับ ส่วนเรื่องราวของนักเตะใหม่เนี่ยตอนนี้ก็เห็นมาซ้อมกันแล้วแต่สโมสรเนี่ยยังไม่มีการเปิดตัว เดี๋ยวต้องรอเปิดตัวก็คงน่าจะเร็วๆนี้แหละครับ ก็อาจจะ หาวิธีการเปิดตัวอยู่ก็เป็นไปได้ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันสำหรับเมืองทองนะครับไปต่อที่ท่าเรือนะครับเปิดตัวนักเตะใหม่เพียบเลยนะเปิด5คนนะครับนักเตะต่างชาติมาทิอุสปาโตคนนี้เคยเล่นฟูมินิเซ่เคยเล่นบอร์เนียวในลีกอินโด แล้วก็มาอยู่กับการท่าเรือแล้วก็มีบราเยนเปเรอาครับตำแหน่งกองหน้า แล้วก็ นี่เคยเป็นดีกรีเยาวชนทีมชาติโคลัมเบียด้วยนะครับเคยเล่นฟุตบอลโลก U20 มาแล้ว แล้วก็เคยเล่นอยู่กับลาซิโอนะครับ สำหรับบราเยนเปเรอาไมเคิลฟาวเกสการ์ดนะครับ ผู้รักษาประตูดีกรีทีมชาติฟิลิปปินส์เคยเล่นกับทูแบงคอกก็เปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของการท่าเรือเช่นเดียวกับเรเบนซูดาก้านะครับเคยอยู่กับบุรีรัมย์ ก็มาเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของการท่าเรือเช่นเดียวกันอีกหนึ่งคนคือมาเตอุสลินนะครับตำแหน่งกองหลังเคยเล่นในลีกมอลโดวาลีกบราซิลโอ้โห ผมว่าท่าเรือเสริมต่างชาติปีนี้น่าดูนะ ไม่ได้เอาตัวในไทยลีกแต่ไปดึงมาเยอะ แล้วกาม่าเนี่ยเวลาดึงใครเข้ามาเนี่ยมันการันตีว่าเล่นได้ในฟุตบอลไทยลีกเลยเพราะฉะนั้นเป็นปีที่แฟนบอลน่าสนใจมากสำหรับการดูการท่าเรือ ผมว่าอาจจะเป็นทีมม้ามืดก็ได้นะสำหรับการท่าเรือในซีซั่นนี้นะครับปิดท้ายเรื่องราวของทีมชาติไทย U23 ก็ confirm อย่างเป็นทางการนะครับแยกทางนิชิกายะเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากผลงานไม่ดีในเกมอุ่นเครื่อง แยกทางก็เดี๋ยวจะมีการแต่งตั้งโค้ชคนใหม่ก็น่าจะเป็นโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลนะครับอดีตตำนานทีมชาติไทยเข้ามาคุมทัพเพื่อจะลุยการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนนะครับซึ่งจะเริ่มในช่วงเดือนกรกฎาคม 15-31 ต่อด้วยฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนะครับ 1-9 กันยายนและก็ซีเกมที่ไทยเป็นเจ้าภาพ 9-20 ธันวาคมก็เดี๋ยวเราดูว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เนี่ยทีมชาติไทย U23 จะผลงานดีขึ้นหรือเปล่านะครับคลิปนี้จะเต็มให้แล้วนะครับใน channel ต้องซุยก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้แล้วก็แนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกเรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกเรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามด้วยสวัสดีครับ